มาต่อกันที่งานนี้ค่ะพี่ปุ้มกับงานที่รวมพลนักแต่งเพลงระดับแนวหน้าของเมืองไทยไว้อย่างคับคั่งค่ะ
ค่ะ อืม
กับงาน Songwriter Thailand Showcase สองพันยี่สิบสี่ นะคะที่จัดขึ้นเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมดนตรี และให้ความสำคัญกับอาชีพนักแต่งเพลงค่ะ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำเพลงของเราศิลปินเลยนะคะ งานนี้คนดนตรีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังโอ้ขนทัพกันมาเยอะมากค่ะพี่ปุ้ม
ค่ะ
โดยมีตัวแทนของบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีทั้งคุณก้อนณัฐพล คุณแทนลิปตา คุณบอมดนุภพนะคะ และพี่บอลวงสครับค่ะ มาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวของเส้นทางและอนาคตของอาชีพนักแต่งเพลง รวมไปถึงนะคะ เรื่องราวของลิขสิทธิ์ดนตรีที่ทุกคนเนี่ยต้องรู้แล้วก็ให้ความสำคัญควบคู่กันนะคะ กับการทำเพลงในปัจจุบันค่ะ
ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากเพลงนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ความสำคัญของนักแต่งเพลง เราจะทำยังไงให้อาชีพนักแต่งเพลงเนี่ยเป็นอาชีพที่ยั่งยืน
เรื่องลิขสิทธิ์ดนตรีมันมีมาอย่างยาวนานมากๆ ทุกๆผลงานเพลงมันมีลิขสิทธิ์ที่ถูกคุ้มครองพัวพันทุกคนอยู่ แล้วมันก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกันไปเรื่อยๆผมว่าเป็นเรื่องดีที่เราควรจะ หันหน้าเข้าหากันมาพูดคุยและช่วยกันพัฒนาให้มันดีขึ้น
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ